สวัสดีค่ะท่าน FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ได้ตัวเลขสายด่วนจากพ่อเซียนเมืองทองล่ะค่ะพ่อเซียนร้อยเอ็ด ให้แนวทางมาแล้วล่ะค่ะให้แนวทางมาแล้ว ส่งสายด่วนมาแล้ว คัดตัดออกไปคักแล้วค่ะ สุดแรกปล่อยมากก็จะเป็นหลายตัวอยู่เนาะค่ะเนาะสุด รัฐบาล สุดรัฐบาลของพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ สุดนี้เราก็คำนวณมาคักแล้ว ตัดคัดออกไปแล้วเหลือบ่กี่คู่ล่ะค่ะ เราก็เลยส่งแนวทางมาให้แต่จะยังสรุปเน้นตัวใดแน่ไปเฮาก็เข้าไปเบิ่งนำกันล่ะค่ะ หากยังบ่ทันได้สรุปหรือเน้นจังใดเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันไปก่อนเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะเน้นตัวใด หรือบ่ทันเน้น ชุดแรกให้มาก็หลายคู่อยู่ค่ะ น่าจะ12คู่ ที่จำได้เนาะที่เจ้ลำไยปล่อยไปก่อนหน้านี้ อาจจะหลายคู่แน่บัดที่นี่เราคำนวณมา หลายสูตรหลายคำนวณมาส้นกันล่ะค่ะ จนเราตัดออกไปแล้วเหลือบ่กี่คู่ล่ะค่ะ แนวทางสุดนี้จะเหลือส่ำใดเราก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ ค่ะ เขามาเบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจ้ลำไยจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งล่ะค่ะ ตัวเลขของพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะพ่อเซียนร้อยเอ็ดส่งมาให้แนวทางตัวเลขส่งมาทางโทรศัพท์ล่ะค่ะ เราบ่มีเวลาได้คุยเสียงลงคลิปเนาะค่ะเนาะเราก็ยากค่ะ แนวทางตัวเลขเล่าให้มางวดประจำวันที่16ค่ะ16เมษายน66ค่ะ เราให้มาเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่ง วิ่ง วิ่งก็จะไปได้ทั้งบนล่างแล้วเนาะค่ะเนาะวิ่ง ให้มาเลข5กับเลข6ค่ะ5กับ6สองตัว ค่ะ ให้มา5กับ6ค่ะเลขวิ่ง อันนี้จะเลข5กับเลข6เนาะ ให้มาเลข5กับเลข6วิ่ง เลขวินค่ะอัดตัววินเนาะ วิน เลขวินเลขจับใส่ล่ะค่ะเลขวินมาให้ สี่ตัวค่ะเลขวิน7 0 2 1ค่ะ เลขจับวินเนาะ จับวินจับใส่กันได้ 72 7021 ค่ะ เลขจับวิน เจาะออกมาเป็นคู่ จับคู่ให้ค่ะ จับคู่ให้ จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่างมาให้ <coughs> จับคู่บนล่างมาให้ 27 20 20 แล้วก็ 25 76 ค่ะ สี่คู่ สี่คู่นี่เรายังบ่ทันได้เน้นค่ะ เรายังบ่ทันได้เน้นไปตัวใดเนาะ สี่คู่นี่ยังบ่ทันได้เน้น สามตัวค่ะ สามตัวให้มาอยู่นี่มีอยู่ สามตัว 727 ค่ะ 727 725 725 501 ค่ะ 501 701 ค่ะ 701 สี่คู่ สี่หาง 701 701 526 ค่ะ 526 526 มีสี่คู่ค่ะ เลขสามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ห้าชุด เลขสามตัวอยู่นี่มีห้าชุด ห้าชุดค่ะ พ่อเซียน พ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อเซียนร้อยเอ็ด อันนี้จะเป็นแนวทางของพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ อันนี้คือตัวเลขของพ่อเซียนร้อยเอ็ด เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะว่าตัวใดอีก เฮาจั่งเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้ยังบ่ทันได้เน้นได้ย้ำค่ะ ทันได้เน้นย้ำสรุปว่าตัวใด ทันได้เน้นให้ค่ะ ชุดนี้ยังบ่ทันเน้นให้ ก็คือเป็นชุดเต็มล่ะค่ะ แต่บ่มีหลายคู่ค่ะ สี่คู่ เลขวิ่งบนล่าง 5 กับ 6 ค่ะ ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 6 5 6 เนี่ยมาจับวินใส่ 70 21 ได้ค่ะ พ่อเซียนจับมาให้ 27 20 25 76 ค่ะ ตัวเลขที่จับเจาะออกมาให้สี่คู่ค่ะ พ่อเซียนเมืองทองหรือพ่อเซียนยอดทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ ส่วนสามตัวให้มา 727 725 501 701 526 ค่ะ ห้าคู่ ห้าคู่เนี่ยยังบ่ทันได้เน้นคู่ใดชุดใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามต่อโค้งสุดท้ายกันอีกล่ะค่ะ โค้งสุดท้ายจะเน้นจะตัดตัวใดก็อย่าลืมอย่าพลาดเนาะค่ะ กดติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปหน้าค่ะ ค่ะ ชุดนี้ก็เป็นตัวเลขของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อยอดเซียนทางร้อยเอ็ดเนาะ คือพ่อยอดเน้นโค้งสุดท้ายมาให้สี่คู่ล่ะค่ะ สี่คู่ เข้า 25 ค่ะ ให้มาสี่คู่โค้งสุดท้าย ก็สิมีเลขวิ่งเลขรูดสองตัว เลขจับวินใส่ได้สี่ตัวเนาะค่ะเนาะ สูตรของพ่อยอด สูตรของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ เลขสามตัวก็ให้มาสี่ห้าชุดค่ะ สี่ห้าชุด โค้งสุดท้ายก็จะเด่นให้สองชุดค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะ งวดที่แล้ว เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งค่ะ เอาตัวอย่างงวดที่แล้วมาให้เบิ่ง ให้มาสี่คู่เข้า 25 ค่ะ หากท่านใดได้เบิ่งคลิปของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ พ่อเซียนทางร้อยเอ็ดเน้นมาให้เทื่อละสองคู่สุดท้ายค่ะ สี่คู่สุดท้าย บนล่างจับมาให้แค่สี่คู่ค่ะ ปล่อยมาสามงวด เข้าสามงวดค่ะ งวดนี้งวดที่สี่ อันนี้จะเป็นตัวเลขชุดงวดประจำวันที่ 16 ค่ะ เป็นชุดเต็ม ยังบ่ทันได้ตัดได้เน้นโค้งสุดท้ายเนาะ ให้เบิ่งไปนำกันเปรียบเทียบค่ะ อันนี้จะเป็นชุดงวดประจำวันที่ 16 ค่ะ ยังบ่ทันได้เน้นโค้งสุดท้าย เดี๋ยวโค้งสุดท้ายพ่อยอดจะเน้นตัวใด ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้เนาะ เจ๊ลำไยก็จะตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายให้อีกค่ะ ชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนก็จับไปวินจับไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนทางเมืองทอง หรือพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ คลิปนี้เจ๊ลำไยก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากให้ทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ